ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา และได้องค์การสหประชาชาติก็ได้ ยกย่องนะครับให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกนะครับคือวิสาเดย์ ในทั่วโลก โดยเฉพาะยิ่งในประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติก็มีการจัดพิธีนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับทุกภาคส่วนรัฐบาลโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัด งานสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาขึ้น ครับโดยพื้นที่ส่วนกลางนั้นจัดที่วัดสระเกศนะครับโดยได้มีการจัดพิธีเจริญพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรเวียนเทียนรอบพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองนะครับแล้วก็ยังได้มีการจัดนิทรรศการ เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานครับมีกิจกรรม Talk Walk Rally นะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญในวัดสระเกศทั้ง 30 จุด แล้วก็ยังได้มีเครือข่ายเยาวชน แล้วก็ทางศูนย์พุทธพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับได้มาร่วมกิจกรรมรวมถึงได้มาออกนิทรรศการนะครับได้ มีการสักการะรวมถึงการได้รับมอบของที่ระลึกนะครับก็คือใบโพธิ์จากต้นศรีมหาโพธิ์นะครับรวมถึงในเรื่องของการกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในวัดสระเกศนะครับส่วนในภูมิภาคในทุกวัดวาอารามโดยเฉพาะพระอารามหลวงนะครับก็ได้มีการจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชา มีการเสวนาวิชาการรวมถึงในเรื่องของการ ทำสาธารณประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้ ซึ่งก็ถือว่า ในกิจกรรมนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้สำคัญของชาตินะครับ ก็ได้มีการปลูกไว้ที่วัดเบญจมบพิตรนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นมารวมถึงในวันนี้และในวันที่ 3 มิถุนายนซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานะครับ ใน ส่วนที่อยากจะฝากนำเรียนถึงพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของวันสำคัญทางพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชานั้นถือว่าเป็นวันพระใหญ่เป็น วันซึ่งพระพุทธเจ้าได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับก็เป็นวันสำคัญที่เราชาวพุทธรวมถึงชาวพุทธทั่วโลกนะครับก็ได้น้อมรำลึกรวมถึงได้ถวายเป็นพุทธบูชานะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่ในปัจจุบันนะครับสถานการณ์ต่างๆก็สามารถจัดกิจกรรมได้เป็นปกติแล้วนะครับซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดเราก็จะมีการร่วมเวียนเทียนออนไลน์นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมพิธีกันมากขึ้นนะครับก็จะมีพิธีไปตลอดจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนะครับในส่วนกลางก็ที่วัดสระเกศในส่วนภูมิภาคก็จะมีการทำบุญตักบาตรแล้วก็เวียนเทียนตรงกับวันวิสาขบูชานะครับแล้วก็มีการเสวนาวิชาการตั้งแต่วันนี้วันที่ 2 และวันที่ 3 ต่อไป นะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่อยากให้ทุกท่านนะครับได้ทำบุญ บำเพ็ญสมาธิรวมถึงในเรื่องของตั้งจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองครอบครัวและสังคมประเทศชาติต่อไป
เรื่องของชุดสังฆทานนะคะอยากให้ท่านให้ข้อคิดกับพุทธศาสนิกชนที่จะนำไปถวายที่วัดยังไงบ้างหลังจากมีข้อร้องเรียนมากมายจากพระสงฆ์ก่อน
ครับในส่วนของการถวายสังฆทานนะครับก็ถือว่าเป็น หนึ่งในการทำบุญที่ทุกคนที่มาถวายก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับรวมถึงได้จัดเตรียมของเครื่องถวายสังฆทานมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์โดยไม่เฉพาะเจาะจงนะครับในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความสะดวกสบายการอำนวยความสะดวกการซื้อเครื่องสังฆทานออนไลน์ต่างๆนะครับรวมถึง ของที่ได้นำมาถวายพระสงฆ์นะครับบางครั้งอาจจะมีข้อขาดตกบกพร่องในการพิจารณานะครับรวมถึงในเรื่องของของที่ถวายต่อพระสงฆ์นะครับก็เป็นส่วนน้อยนะครับที่ได้รับ การแจ้งข้อมูลมานะครับแต่ก็อยากเรียนว่าเรื่องของการทำบุญถวายสังฆทานนั้นเป็นการทำด้วยใจบริสุทธิ์ในการทำด้วยเราไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะถวายพระสงฆ์รูปหนึ่งรูปใดนะครับฉะนั้นของที่จะถวายนั้นย่อมเป็นของบริสุทธิ์เช่นเดียวกันนะครับก็นำเรียนถึงทุกๆท่านนะครับในเรื่องของการถวายสังฆทานไม่ว่าจะเป็น เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับรวมถึงในเรื่องของเครื่องใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็ขอให้ช่วยกันพิจารณาครับบางครั้งเนี่ยเรามีความตั้งใจแต่ในเรื่องของการจัดซื้อจัดหานั้นบางครั้งมันเป็นรายละเอียดซึ่งเราอาจจะต้องช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับแต่ที่สำคัญคือจิต การบริสุทธิ์แล้วก็การตั้ง ความตั้งใจในการที่จะได้เตรียมของเพื่อถวายเป็นเครื่องสังฆทานนะครับก็จะได้บุญครบถ้วนไปด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในปัจจุบันนั้นนะครับเรื่องของการ แชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ สามารถที่จะแชร์ทั้งองค์ความรู้อะไรที่เป็นข้อพิจารณาข้อที่เราควรจะพึงระวังก็ได้ ช่วยกันบอกต่อไว้นะครับเพราะฉะนั้นในสังคมปัจจุบันเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ซื้อหาเครื่องสังฆทานเองนะครับก็ฝากทุกท่านช่วยกันพิจารณาก่อน